สวัสดีค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ ช่องสตอรี่ดีๆพันนี Channel มาแล้วค่ะ ตื่นเช้ามา กับพบกับลูกๆค่ะ มาแล้วค่ะ ห้องแงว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  แม่แม่ ตื่นเช้ามากกะหิวเลยเนาะเด็กๆ อยู่กับลูกๆอีกแล้วค่ะ วันนี้สตอรี่ดีๆพันนี Channel เทาเทา เทาเทาเป็นไรลูกหื <laughs> เล่นดินเล่นยาเราเท้าเท้าเอ้ย เท้าเท้าเสียงเป่าๆได้ยินแม่เรียก คนอื่นมาแล้ววิ่งแล้ว วิ่งแล้วเป่าเป่า เป่าเป่าวิ่งแล้วครับ ได้ยินเสียงแม่เรียกน้องๆเป่าเป่า วิ่งเลย เป่าเป่ากลัวแม่รักคนอื่นมากกว่า มาแล้วคุณเป่า คุณเป่ามาแล้วค่ะสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ ดีมากสวัสดีครับ สวัสดีครับผมอังเปา ผมอังเปา ผมอังเปาครับ ขาเท้าเท้าเป็นลูกหิวแล้วหิวแล้วแม่หิวแล้วแม่เดี๋ยวแม่ไปเอาข้าวให้กิน หิวแล้วแม่เดี๋ยวแม่เอาข้าวให้กินนะ เดี๋ยวมามีเอาข้าวให้กินนะคะ ปะเปาล่ะปะเปาหิวหรือยังเอ้ยเอ้ย ไม่เอาลูกไม่เอา เนี่ยเนี่ยนะนะ นะนะ คุณเป่าคุณเป่านี่บ่ห่างแม่แม่บ่ห่างแม่เลยเป่าจ๋า อะไร อะไรลูก อะไร สีนวลสีนวลมาแล้ว <laughs> สมาชิก เธอไม่ยอมห่างแม่เลยมานี่มานี่ <laughs> มานี่ บังกล้องหมดแล้วเป่ามานี่ เอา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 มาทางนี้ลูกมาทางนี้มาทางนี้มันบัง มันบังเร็วๆมาสวัสดีครับด้วยมาเร็วๆ จักเป็นหยังดอกนี่ เบิ่งขีตาบ่ล่ะ บ่ล่างนะ วันหยุดจังอาบน้ำ แม่บ่มีเวลาดอก แม่ไม่มีเวลาเดี๋ยวแม่ก็ไปทำงานแล้วนี่ แม่ก็ไปทำงานแล้ว คุณเป่าเออเอา แม่อย่างหัน ฮะ ไปแม่จะไปกวาดบ้าน แม่จะไปกวาดบ้าน อะไรหนูเปา อันนั้น เป็นไร เป็นไร ไป เดี๋ยวไปกินข้าวกัน ไป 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 เดี๋ยวแม่เอาไปเอาข้าวให้กิน ไปเด้อ ตื่นเช้ามาบ่มีหยังค่ะ เด็กน้อยเนาะ แล่นลัด เปา เปา โอ้ย พี่น้อง อันเพิ่นนี่บ่ยอมอันให้หมู่เขาเข้ากล้องดอก ขวางไว้ ค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ นะคะ ทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ค่ะ เช้านี้เจอกันแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ ช่องสตอรี่ดีๆ พันนีแชนแนลนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย